เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะคะหรือว่าพระเทพวัชรสิทธิเมธีเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงกับสีกากอล์ฟปรากฏออกมาเป็นข่าวตามสื่อต่างๆทุกแขนงเลยจากกรณีที่เรียกได้ว่าเผยแพร่กันทางโลกออนไลน์แล้วกันเป็นแชทลับการสนทนาที่ดูเหมือนใกล้ชิดกันมากกว่าคนรู้จักทั่วๆไป และเนื่องจากวัดนี้เป็นวัดดังมากๆของจังหวัดพิจิตรนะคะหลังจากมีข่าวปรากฏออกมาผู้สื่อข่าวเรียกได้ว่าจากทุกแขนงเลยก็เดินทางไปรอติดตามทำข่าวกันที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองพิจิตรกันเป็นจำนวนมาก บรรยากาศการทำบุญภายในพระอุโบสถหลวงพ่อเพชรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองพิจิตรค่อนข้างที่จะเงียบเหงาไปถนัดตามีพุทธศาสนิกชนเดินทางไปทำบุญบางตาและที่สำคัญช่วงเช้าที่ผ่านมาพระเทพวัชรสิทธิเมธีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงก็ไม่ได้ออกมาทำวัดเช้าบำเพ็ญศีลภาวนาร่วมกับพระลูกวัดและพุทธศาสนิกชนเหมือนกับเช่นทุกวันที่ผ่านมา จากการสอบถามพระลูกวัดรูปหนึ่งให้ข้อมูลค่ะพระเทพวัชรสิทธิเมธียังคงเก็บตัวเงียบอยู่ภายในกุฏิไม่ได้เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์พิจิตรแต่อย่างใด และมีรายงานข่าวล่าสุดนะคะ พระเทพวัชรสิทธิเมธีได้ยอมลาสิกขาแล้วค่ะโดยได้ทำการลาสิกขากับพระเทพปัญญาพรหรือเจ้าคุณฤทธิ์รองเจ้าคณะภาค 4ที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์พร้อมทั้งได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรและตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงหลังจากปรากฏข่าวว่ามีความเชื่อมโยงกับสีกากอล์ฟถ้าใครตามเรื่องนี้มาจะรู้เลยว่าเมื่อวานมีกระแสข่าวว่าท่านเก็บตัวเงียบแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ยอมลาสิกขานะคะวันนี้ล่าสุดเท่าที่เช็คข้อมูลลาสิกขาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลาออกจากตำแหน่งทั้งหมดด้วยทั้งเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็ตำแหน่งเจ้าอาวาสค่ะ